โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ KungFuuzS ครับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเกม X Revo นะครับหรือว่า XSHOT ย้อนยุคนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น closed beta 2นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ติดเกมนี้มาตั้งแต่ตอนนี้มันเปิดตัว closed beta แรกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นอะมันปิดไปก่อนนะครับจริงๆผมโคตรอารมณ์ค้างเลยนะแบบอยากเล่นต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือปิดไปนะครับ แล้วนี้ก็เป็นเปิดมาอีกทีนึงนะครับเป็น closed beta 2นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทัวร์เซิร์ฟแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมีด่านเก่าๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พาไปดูคลังอะไรเงี้ยดูของอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะยังแบบว่าไม่ได้เล่นแบบไปเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าก็จะแบบพาทุกคนมาแบบว่าเซอร์ราวแล้วกันอ่ะก็เดี๋ยวเปิด shop ไปดูเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับของแต่ก่อนก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับผม นี่น่าจะเป็น patch ในปี 2012-2013 นะครับเป็น patch ที่โหมดเฟียเข้ามาแรกๆเลยนะครับผม จริงๆแล้วของวิ่งมันก็เริ่มมีนะในยุคนี้นะครับแต่ว่าทีมงานก็ไม่ได้เอาเข้ามานะครับ เพราะเขาก็ถอดไปหลายอย่างอยู่นะผมคิดว่านะครับนี่ก็เป็นของทั่วไปนะครับ บอกเลยนะว่ายุคนี้มีทองเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเดิมๆนะครับผมเนี่ยของเดิมๆอุ้ยมีปืนนี้ด้วย ปืนนี้แต่ก่อนตอน patch 2012 2013เรามาขายใน ร้านค้าด้วยเหรอ แต่มันแรงมากนะครับแต่ซื้อไว้แล้วกันนะครับเผื่อได้คอนเทนต์อะไรนะครับก็ว่านไปนะครับ โอเคครับก็มีนี่เลยครับตามนี้เลยนะฮะ ชุดเซ็ตครับผมชุดเซ็ตก็เนี่ย ชุดเซ็ตก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรมาใหม่หรือแปลกอะไรใหม่เลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับตกแต่งก็เริ่มเยอะขึ้นนะพวกของตกแต่งอะไรเงี้ยนะครับ ศีรษะอย่างเงี้ยเริ่มมีหัวลิงมาแล้วนะครับอันก่อนหน้านี้มันเหมือนจะยังไม่มีนะหัวลิง นะครับ มีแว่นตรงแว่นตาครับ โหครับผมถุงอ่ะ หลังผมไม่ชัวร์ว่าหลังใน patch นั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีขายเยอะกว่านี้ไหมนะครับที่มันบวกวิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าในเนี้ย คือมันมีแค่2อันเองนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรบวกวิ่งเลยนะครับ แค่เนี้ยถุงมือก็มีแค่นี้ครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็นพวกไอเทมนะครับผมท่าตรงท่าเต้นแล้วผมเป็นไรต้องพูดคำทรงคำสร้อยนะฮะ ติดอะไรมาเนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็มี F เพิ่มเลือดนะครับเอาไว้ลงเฟียนะครับก็ซื้อไปด้วยกันผมซื้อไปด้วยกันสัก200ชิ้น ซื้อไปเลย ปั๊บ ปั๊บ ชุบครับผม ซื้อไปเลยครับ ไว้เดี๋ยวไปลงเฟียกันนะครับ ทำนี้เลยนะครับข้อของทั่วไปนะโอเคพวกนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ไปดูของในตู้โชว์ดีกว่านี่ครับผมมีดที่ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะได้นะครับผมก็อยากได้นะมีดเนี้ย นะครับแล้วก็ปีกเนี่ยแต่ก่อนก็ฮิตนะครับปีกไอ้ปีกนี่ก็บวกวิ่ง5ว่าถ้าจำไม่ผิดนี่ไง ใช่ครับปีกบวกวิ่งปวกอะไรปีกบวกวิ่ง5นะครับ นี่เลยแล้วก็มีเนี่ยมีดเนี่ยก็ดีนะ อะไรอะพีระมิดไรเดอร์คริสชัวเหรออ่านผิดขออภัยนั่นน่าจะเป็น คล้ายๆหอกนะอันนี้ นะครับก็เข้าพร้อมมีดทองนะครับ มีดทองนี่โคตรอยากเล่นเลยว่ะ สงสัยต้องเดี๋ยวต้องหลังไม้นี่ต้องลงไปหาสักหน่อยแล้วนะครับมีทอง แล้วก็มีปืนนี้ครับ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยเขาบอกโบวิ่งบักวิ่งนะแต่ก่อนอะ จำไม่ผิดอันเนี้ยมันเป็นโปรโมชั่นเติมเงินนะเนี่ยพวกเซตเนี่ยนะครับ มี Barrett เข้ามาทุกคนระเบิดมันนี่มีแล้วเหรอหือ บอกเลยนะเนี่ยเตรียมบินแล้วล่องละลอยอะบอกเลย ถ้าแบบมันมีคนแบบหลุดมานะแบบใช้แล้วแบบ หลุดมาในเซิร์ฟแบบว่าคนแม่งปากันเต็มแน่เลยวะเนี่ย เย่ครับ งี้ประมาณนี้นะของในเนี้ย มีพกนี่ด้วยพกนี่ก็ดีนะครับ โอเค ครับประมาณนี้เลย โอเคครับผมไม่มีอะไรแล้วเนาะในตัวผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะนะครับก็เนี่ยทั่วไปเลยนะ ชุดเซ็ตอะไรนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู ด่านเก่าๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นด่าน Night Plaza นะ patch ที่แล้วเนี่ยคือมันเข้าไม่ได้นะครับไอ้ patch โค้ด beta 1นะครับNight Plaza มันสร้างไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันสร้างได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะครับไปเดินทวนความย้อนวานอะไรเงี้ยนะครับ เข้าเกมมาแล้วครับผมค่อนข้างโหลดไวเลยนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงเกมนึงมันรู้สึกเสียงเกมเบาๆนี่เลยครับ ห้องก็จะประมาณนี้อันนี้คือแบบว่าคลาสสิกเลยนะครับทุกคน แบบคลาสสิกเลยตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาชอบมาบังประตูตรงเนี้ยนะครับยืนขวางประตูอะแล้วมันก็เดินไม่ได้ครับ มีอะไรเนี่ย มีท่าด้วยเหรอ นี่เลยครับ ไปในนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกเนาะนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมชอบมาบักขึ้นตรงเนี้ย เนี่ยบักขึ้นตรงเนี้ยแล้วก็ไปยืนแต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วมันบักไงนะแต่ไปยืนอยู่ข้างบนเนี้ย ไอ้ที่เมาส์ผมชี้อะนะเนี่ยไอ้ข้างบนไอ้เสาเนี่ยเขาเรียกเสาไฟเหรอ เดินมาหน่อยก็จะเป็นสนามมวยนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยแต่ก่อนก็มาสิงในนี้เยอะครับ ปึ๊บ สร้างห้องมีคนเข้ามาเล่นนะ โอเคครับประมาณนี้ทุกคน ด่านก็เป็นด่านเดิมนะครับทุกคนไม่ได้มีอะไรใหม่ๆนะแล้วก็อีกด่านหนึ่งนะครับก็จะเป็นด่านโบสถ์นะครับ ด่านนี้ผมก็คิดถึงนะแต่ก่อนชอบแบบมาปล่อยตัวออนไว้ที่ห้องนี้แหละนะครับโอเคครับด่านโบสถ์ก็จะเป็นแบบเดิมเลยนะครับ original เลยนะครับ เนี่ยก็ไปยืนแต่ก่อนมันจะ bug ลงใต้ดินได้นะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำได้ไหมนะ นะครับผม นี่ตรงนี้เลยชอบมา bug ตรงนี้แต่ก่อน แล้วก็ข้างในก็จะเป็นโบสถ์ครับ คิดถึงวะ สมัย2012อะเนาะ10 กว่าปีแล้วครับ12-13 ปีเลยนะ ย้อนกลับไปนะครับนี่ก็จะเป็นข้างในก็ประมาณนี้ ปิดเสียงเปียโน <laughs> โอเคครับ มันมีระบบแต่งงานแล้วใช่ปะแต่ว่าต้องมีระบบแต่งงานแล้วนะผมว่า มีดันโบสเข้ามาแล้วอะ แต่สัตว์เลี้ยงยังไม่เข้ามานะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับมานี้นะสำหรับดันโบสนะครับ ขึ้นไปชั้น2ได้ด้วย โอเคครับนี่ก็คือชั้น2นะครับผม เฮือ สวยนะทุกคนผมว่าสวยนะแล้วก็ระบบในเกมนะครับผมลืมบอกไปนะมันปรับภาพได้ยัน 4K เลยนะครับทุกคน เซิร์ฟแท้ยังทำไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะนี่ปรับได้แบบยัน 4K เลยนะครับผมบอกเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของอันเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็มุมมองนะครับ เราสามารถล็อก frame rate ได้ด้วยนะอันเนี้ย อ่ะตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับมันปรับได้หลายอย่างเลยนะครับทั้งมุมมองทั้งอะไรเงี้ยนะครับ เห็นอันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวลองดู นี่ล็อกไปที่60เฟรมใช่ไหม อ๋อมันก็จะค้างอยู่ที่60เฮ้ยมันล็อกได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเล่นจอเต็ม แต่มุมมองเนี้ยปรับได้ครับผมเห็นปะแม่งก็จะแบบกว้างไปเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับมุมมองปรับได้ครับ FOV 120คือว่าไหน120คือก็กว้างขึ้นนิดนึงผมว่า120กำลังดีนะ แต่ถ้าใครวินหัวก็เล่นแบบเดิมนะเพราะหลายคนอาจจะชินแบบเดิมมากกว่านะครับ อันนี้คือแบบเดิมใช่หรอวะ ใช่วะ <laughs> จะไม่น่าใช่แบบเดิมนะอันนึง อันนี้คือแบบเดิมครับผม มันนี้ จริงๆเซิร์ฟแท้มันน่าจะทำแบบนี้ด้วยนะแต่เซิร์ฟแท้ไม่ยอมทำครับผม <laughs> เซิร์ฟเถื่อนหรือชิงทำไปก่อนละนะครับ โอเคครับผมนี่ก็ปรับภาพได้ยัน 4K อันนี้พูดไปแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ โหมดเฟียก็จะแบบว่าลงยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันของเกียนไม่มีนะครับแล้วก็แบบว่าลงแบบคลาสสิกกันแหละมันก็ไม่ถือว่าลงยากเราก็เรียกว่าคลาสสิกดีกว่านะครับ ระเบิดไอเกียร์ดังๆเหมือนเดิมนะครับ สวย นี่ก็ชิลแล้วครับ แล้วก็ตรงหน้าล็อบบี้นะครับก็จะมี Discord ตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับเพื่อจอย Discord เนาะนะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็patch นี้นะครับสามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะทุกคน นะเรื่องระบบเสียงเขาก็เอาเข้ามาแล้วเรียบร้อย นะครับ อุ้ย หลังโอ้โห HK ได้เหรอ ของดีนะ HK อ่ะ โอ้โห ตายให้ก็ได้ครับ ไม่ได้ซื้อปืนมาเล่นเลย เอาจบแล้ว <laughs> โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มาเป็นคลิปรีวิวแบบสั้นๆเนาะนะครับเดี๋ยวถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรในเซิร์ฟนี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดประเดิมแล้วกันนะครับเปิดประเดิมโค้ด beta 2นะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กับด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจ ถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกที ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ Ket 168 Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิด มีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ 39 บาทเท่านั้นครับ ส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับ ราคา 699 แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้ 100 บาทเลยนะครับผม กูว่ารูปมันแปลกๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บก็ยังมีบริการแอพพรีเมียมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ID นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับ เช่น RoV Free Fire Valorant PUBG Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ Ket 168 Shop